มา ไหนดูซิ เราต้องไปตรงไหนต่อ อ๋อตรงนี้ปีนขึ้นไปได้ แต่น่ายังไปไม่ได้ตรงนี้ น่าจะขึ้นตรงนี้ได้แล้วล่ะ มา ลงมาก่อน เออ ลบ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  มาค่อยๆจัดการ ลบลบลบ ลบแล้วฟาด ฟาด เออ ฟาดต่อเรียบร้อย ยังไม่หมดอีกเหรอ ขึ้นเลยแล้วกัน กด Y โอเคบังคับได้ละ ไหนดูซิ อ่า มาตรงนี้ ตรงนี้แล้วได้อะไร มีอะไรบ้างไหนตรงนี้น่ะ หรือตู้มาแล้วมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรแง่เลย ดึง มีอะไรเปลี่ยนไหม โอเคดึงอันนั้นลงมา สวยทีนี้เราก็ขึ้นไปตรงนั้นได้ละ มานี่สิ ปีนขึ้นไปลูก อ่า ฮึบ สวย ไปไปไป เอ่อต้องออกข้าง ปีนขึ้นไป โอเคจุดเซฟแล้วไงต่อ ตรงนี้อะไรไม่ได้ต้องลง อ่ะลง เข้ามาใน เป็นอะไร puzzle เหรอ ดึงออกมาแล้วไงต่อ ดับไฟฟ้า ต้องเอามาใส่ช่องนี้ป่ะ หรือช่องนี้ แล้วเราจะเอาออกไง พื้นมันติดอะ เสียบตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ไหนดูซิ ตรงนี้ยังไม่ได้ อ่า โอเค สรุปคือต้องดึงออกก่อน อืม ไม่มีอะไรอะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร งงเลยไงต่ออะ อ๋อ บนนี้มีอีกก้อนนึง โอเค สวย ต้องดูว่าต่อก้อนไหนก่อน ลากมานะครับ ใส่เข้าไป โอเค ปีนขึ้นสิ ฮอป ฮอปเอ้ย มา เปิด เสร็จแล้วก็ดึงอันนี้ออกมา ไปใส่อีกฝั่งหนึ่ง เรียบร้อย อ๋อ มันปีนตรงนี้ได้เลยนี่หว่า โง่ตั้งนาน โอเค เปิด สวย ดึงออก แล้วก็ใส่นี้เข้าไป สำเร็จแล้ว เปิดไฟครบวงจรละ ได้เวลาแปะมือ ให้ไฟหน่อยครับ แล้วไงต่อ ไฟมันกระพริบตามไฟกระพริบไปแล้วกัน อ๋อนี่ไง ตรงนี้ขึ้นมา โอ้ย กดผิด ดัน ดัน เงยเลื่อนลงมา โอ้ย เดินได้ด้วยเมื่อกี้ เกือบล่วงแล้วไหมล่ะ อ่าฮะ โอ้ ว่าไงพี่วิก โล่แตก ปื๊บหลบได้ เออ นี่ ตาย ตาย เราเก่งขึ้นแล้ว ผมบอกเลยผมเก่งขึ้น อุ้ยมีกล่องตรงนี้ เปิดกล่องสิครับรออะไร แล้วตรงนี้มีอะไรน่ะ เหมือนทางลับเหรอ โอ้ concept art โอ้ ภาพ concept art สวยๆ ได้ภาพปกคลิปละ เอ่อ อ่า โอ้ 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 ตีนี่ก่อน เฮ้ย หลบ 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 ตี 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 โอ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้ย ตาย เฮ้ย เหนื่อยใจว่ะ เมื่อกี้ยังบอกว่าเก่งขึ้นอยู่เลยนะ เฮ้ย เลิศเลิศซะแล้วเรา มันวิ่งได้นี่หว่า ลืม โอเคหลบหลบ อ่า เรียบร้อย มันยิงอันนี้ละ รอให้มันลงมาค่อยตีอีกทีหนึ่ง ตีตีตี เออ เรียบร้อย มา รอมันลงมาอีกรอบนึง อ๋อพังตรงนี้ได้ โอเคเข้าใจแล้วพังตรงนี้ได้แสดงว่าเดี๋ยวต้องไปพังอีกที่หนึ่ง โอ้ย ไอ้พวกนี้เกะกะเหลือเกิน จะปีนขึ้นไปไง เออ มันเหลือที่หลบที่เดียวละ โอเคกระแทก อืมโอ้ยตายอีกแล้ว ตีเพลินไปหน่อย อ่าฮะ พอมันตีแล้วเหลือแต่อันบนนะมันก็อยู่บนนั้นมันตียากว่ะ เออตายแล้วที เฮ้อ เดี้ยงไปสองสามรอบ อะไรอะ ผ่าออกมาเป็น เลือด ได้มาละส่วนหนึ่ง ขาดอีกส่วนหนึ่งก็จะได้เลือดอีกหนึ่งหลอด ไหนดูซิไปตรงไหนได้บ้าง มันไปตรงนี้ได้ผมมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไร อันแน่ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี มาคุมใหม่ มา จุด save อ่าแล้วก็ตรงนี้ เออ มีที่ปีนละ มาตรงนี้ไม่ได้ต้องขึ้นมาตรงนี้ แปะมือหน่อยครับไฮไฟ ด้านล่างมีอะไรอ่ะ Holy crap โอ้จุด save ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร เลื่อนไม่ได้ จุด save อีกละ มีที่อัปเกรดหมัดอีกวะเนี่ย เออ โอเคเปิดกล่อง สวย เอ่อ ลงมาตรงนี้ตรงนี้มีอะไร ไม่มี ค่อยๆเดินไปแล้วกัน concept art อีกแล้วเหรอ โอ้สวยงาม ตีหุ่น ตี เอ้ย หลบ มา พังเรียบร้อย ได้ชิ้นส่วนมาร้อยเจ็ดละ แล้วไงต่อ สไลด์ลงมา มาตรงนี้ เฮ้ย พี่บิ๊ก เฮ้ย รู้สึกเศร้าทุกทีที่ทำร้ายพี่บิ๊ก แต่ไม่ไรนะ เขาจะไปมาเป็นพลังให้กับเรา ขาดอีกหลอดเดียวก็จะครบละ ขอบคุณมากพี่บิ๊ก ที่สนับสนุนผมอ่ะ เออ มันติดติดดับดับนี่เอง มีมาอีกตัวแน่นอน อ้าว ไม่มีเฉย เอ่อ ตรงนี้ยังเปิด ยังไม่เปิด ต้องลงตรงนี้ก่อน อ่าฮะ มาตรงนี้ แล้วก็ ต่อย ด้านข้างมีอะไรไหมไหนดูซิ ฝั่งนี้มีเลือดอีกอันนึง ได้เลือดอีกหลอดแล้ว มาหลอดเลือดของฉัน จงยืดออก เออ ได้มาได้อีกหลอดหนึ่ง แล้วก็มาดูแถวนี้ ฝั่งนี้แหละ มันต้องมีอะไรอย่างแน่นอน อ๋อ ทางปีนขึ้นไปด้านบน อ๋อ ไม่มีอะไร ต้องลงทางนี้สินะ เรียบร้อย ประตูปิด โอเค แสดงว่าขึ้นไปทางไม่แก้ถูกแล้ว แล้วก็ แล้วก็ให้ ให้ ให้มันเลื่อนลงมานะ เออ แล้วไงต่อ อ๋อ มันไม่เลื่อนลงมา แค่เปิดตรงนี้ เรียบร้อย โอเค แปะมือหน่อยครับ ไฮไฟ ฝั่งนี้มีอะไร อ๋อ ฝั่งนี้ที่เรามาเก็บเลือด ปีนขึ้นไป อือฮะ เรียบร้อยได้ละ วาบ วาบ ในนี้มีอะไรนะ ที่แปะมือเหรอ แต่แปะมือไม่ได้น่ะ มันไม่ส่องแสง ยังไม่ทำงาน ปีนไปเลยพวก อืม เรียบร้อย โอ้ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ เดินมาเนี่ยเหรอ เฮ้ย ชิ้นส่วนดาบ จะได้ดาบใหม่อย่างนั้นเหรอ ไงต่อวะ